ท่านว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกมาเกิดมาแล้วยอมเป็นไปตามกรรม เราทุกคนเกิดมาเพื่อใช้หนี้กรรมครับ เราจะหนี้ก็แต้งกรรมไม่พ้น นั่นแหละ คราวนี้เราไปทำความดีไปสร้างความดีนี่ครับสักวันหนึ่งความดีจะตอบสนองเรา ไปทำแถวเข้าหลูแถวประนัว ได้ข้าวว่าคนบ้านเราก็มาอยู่กันมา ไปถึงก็ตัดยางตั้งป้าว่ากันไปทำเรื่องน้องทำไม่ได้กัน ป่าผักป้อนพุ่มทุกคนมีก็ตัดยางตั้งป้ากันไป แกป้อมรมริบได้กันได้ตั้งก็ซื้อตีดงตีดินก็สักหลายช่องหลาย แล้วก็ทำน้ำทำห้างเขา ปลูกกาโพงกาแควปลูก พักตามธรรมดามัน ได้เงินได้ตังแล้วก็พอได้กินเลือกจากนั้นได้ทำบุญสุนทาน เพราะคนเราอยู่ได้กันเพราะบุญเออหมดบุญวันไหนเราก็ตายกันวันนั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่า คนที่ไม่ประมาทคือคนรู้จักทำบุญ ไปหนองไปไปข้างหน้าเดินทางไป ไปตายเอาดับหน้าครับครับพี่ ต้องเสียงโชคเสียโลกลือ นี่นะหรือคือชีวิต แล้วแต่พรหมลิขิตจะจักพาวาสนาไปทางไหน เอาบุญคุณมารดามาตั้งเป็นกำลังใจบุกไพรต่องาน พอเดินไปตามบ้านคน พอเดินไปตามบ้านคน นำท่านผู้ชมมาพบกับ บ้านของท่านเศรษฐีดอลลาร์ ท่านเศรษฐีดอลลาร์ ภรรยาของท่านเสียชีวิต มีลูกสาวคนเดียวชื่อวาสิทธิ์ วันนี้ท่านไปทำบุญนอกบ้าน ปล่อยให้ลูกสาววาสิทธิ์อยู่เฝ้าบ้าน ลูกสาววาสิทธิ์จึงเรียกคนใช้นายพูนขึ้นมาพบ ต้องการจะใช้นายพูนไปทำงาน เพราะนายพูนเป็นคนใช้ บ้านนี้เขามีงานอะไรทำ ทำไมร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเงินเป็นร้อยล้าน ติดตามฟังดูต่อครับ เราจะยกจากปากตายพี่ปุ่นนะยกขึ้นรอใจนุ่มนี่นะพี่นะ น้องเปรียบเสมือนบัวใบบังหรือกำลังพุ่มเป็นเจ้านุ่มใครไม่เคยต้อง ไงเป็นร้องเป็นรอย แล้วจงว่างอกกระต่ายเชื่อของน้องเคยจงนี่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  กุ๊กกู ตรงว่างอกกระต่ายเสื้อของน้องตรงนี้มีเนื้อพุทธคนสมมุติกันว่าเต้า เราก้องน้องจังข้าวร้อย ทั้งสองแก้มข้าวไปน้องเหมือนจะลองจะลอยผิวเศร้าหน่อยก้าวนวล เราปีหน้าจวนกลางวันบ้า ซ่องแค่เน้นชาติเวลานัดน้องเบียดเต้า พระธรรมเด็กเจ้านี่ทำไมไรเวลาปี ถูกแล้วเลยน้องพระธรรมเต้าทำตั้นไว้เลยอืออืออือ เลยเลยเลย ทำคิวเหมือนเต็มพระทำแก้มไม่เล่นมัน ทำให้น้องทำเป็นร้องเป็นราง แต่งแก้มแต่งอู้นะพี่พูนนะพระแต่งรูแต่งเรียวแต่งให้แปลกมีเนื้อแยกหาง อือฮืออือฮืออืออะไรมาฮือ ลมแล้ว อ้อไปจากผ่านแล้วเว้ย กองในกายพระทำไว้ทุกอย่างแต่งเอาไว้ยังไม่ใช่มาแต่ง แต่งไหวตาพอเดือนห้าเดือนหกน้องเต็มเศร้าเด็กเบาๆไม่มาแรงแล้วนี่ เด็กเจ้าทุกวันนะที่พันคงไม่แพงชายก็เมียอย่างให้เสียเวลา เป็นเจ้าโสดแบบนี้น้องกลัวอยู่ก็ไม่ได้ ออดับอ้อไปน้องตามผัวดีว่า น้องตามผัวดีว่าอายุนานๆมันป่วยการเวลาคิดได้ทุกเร็วได้ลูกแล้ว เศร้าแก่กายก็ว่ามักจะตายกับเกิดให้น้องอย่าเมิดนะเร็วเตอตาผัวน้องนะ ฟัง นว่าน้องนี่พาให้กลัวเศร้าแก่เกิดยากแม่โดยมากมักตายในเพื่อนว่าชัวเรามีผู้แรกยังเล็กเด็กต่อเด็กมานัดเล่นขาคายและน้อง บางทีไก่นู่น้องเจ้าอยู่ก็ไม่ได้เป็นไม้อ่อนๆไม่ต้องนอนแรมคืนอายุสิบเก้าเศร้ามีสามมีเรือนพอพูดเรื่องแควนนะทุกการเต็มคืนก็ว่ายิ่งดอกพวกน้องอแค่อื่นเพื่อนว่าชัวเรามีพวกตั้งหลายคนอีใจมันเล่าใครเอาไปไหนก็ไม่ได้ไรไม่ได้ได้แหละใครคนหนบ้า <laughs> เรื่อยเรื่อย แต่ในบ้าขึ้นข้าวในเหลา โน่โน่ก็พอเล่นเรื่องนี้ยับอีขึ้นต่ำเต้าต่ำเต้าต่ำเต้า เรื่องไรมึงไงมือ อืม อะไรอะพูนโมเด็กรู้ มันจะมารู้จักวันนี้ อู้ตายเลยก็ไม่แต่ว่าพอมัวก็อย่าตกเลย ใครอะไอ้เคย <laughs> ล้านแต่เบารังนายยุ่มนายน้อยนายเยมนายก้นโบกเขาเพีย พี่บ่าวใจใกล้กับบวชแต่มาก่อนพระข้าบัญชาใครอะอันนี้เปียก <laughs> พูดเล่นนุกๆกันมั่งว่าเจ้าเจ้า ไอ้ รู้จักไอ้ใคร ไม่ยังไม่เคยรู้จักอีเลยไม่เอา หยอกเล่นมั่งเพิ่มก็เลย บอกว่าในใครเล่นของควรอยู่ก็ กางมกกันนกเลยเลยของเรา อยู่หน้ามันนั่งเฉียดแหละ เออ เออนี่น้องวาทิตค่ะ นี่ว่าเช้าวันนี้ผมน้องเรียกผมมาพบ ผมมาถึงมาเห็นพอน้องที่อ่ะ นี่ท่านที่ที่นอนล่าพอน้องไปหน่อย วันนี้พ่อไปทำบุญนอกบ้าน ออกไปทำบุญก็เราเออค่ะ อ๋อเออพอตื่นใจบุญนี่อยู่อะ เป็นเศรษฐีมาจากขี้เหนียวเนาะ คนอื่นก็เป็นเศรษฐีเป็นเฒ่าแก่เขาขี้เหนียวทั้งปี เออขี้ครบปลอกแล้ว ขี้เหนียวจังแต่ว่าพอตื่นไม้เปิดซี่ดาน เป็นเฒ่าแก่ที่ยังตั้งที่เรียกว่ามีน้ำใจกับชาวบ้าน เคยมีงานมีการได้แก่ไป ขึ้นบ้านไม่อ่านชอบอ่านแต่งงานอ่านบวช ทำบุญรอยวันเออไปเพื่อ แล้วก็ถ้าถูอมโนอนุโมทนาทุกงาน มันจะไปขึ้นเปล่าแล้วมันจะไปหลักเกลือกเหลา พอตื่นใจบุญเหลือเกิน ชาวบ้านรักเรือเอ็ด ทำใช้ใครยืมตังไม่ให้ดอกก็แกไม่พูดยืมแล้วบิดผ่อนก็แกไม่แรง แกแกมีน้ำใจนั้นชาวบ้านรักแกเลือพอได้เนาะอายุยืนคนปนี้นั้น อันนี้ก็เชื่อถือว่าอยู่กันด้วยการให้ อันสำคัญคือการให้อภัยกัน ก็เหมือนเพลงกันหวาเลย เพลงอะไรอ่ะ มาครวนคิดถึงชีวิตคนเราเกิดมาแล้วตายเปล่าเปล่าบางฝั่งบางเผา นานา เมียไม่ได้เอาไป ร่างกายขวางคืบยาวา หมูหูคิ้วตาก้นตามแข้งขา ร่างกายและถูกขวางถูกไฟเผาหล่น เกิดมาเป็นมนุษย์ถึงพองถึงกุดก็ต้องตายทุกคน นิ้ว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  ตื่นเถิดนะจงลืมตามองไป อย่ามัวโกรธหลงงมงาย อยากได้ในสิ่งนานา ปัจจัยในชีวิตนี้อันนั้นมีเพียงสามสี่ห้า อาหารอยู่ยาเชื่อผ้าและที่อาศัยกับเครื่องแข็งไขผู้ชาย ตายแล้วไม่เหลือหรอถูกไฟเผาดอมันเสียได้เสียได้ เผาแล้วไม่มีชิ้นดีถูกไฟเผาอีเหม็นมันหมอกหัวควาย บ้า เอ้ย ไม่มาอยู่ยืนเนี่ยกวน กันได้มาปนนี้อยู่กันรอยอาทิตย์แล้ว อยู่กันจนจำไม่ได้ว่านี่เคยๆได้ลูกเออ อาดีน้องว่าทิศค่ะอย่าผมมาใจว่าเจ้าวะ ก็ให้คุณไปทำงานสิ งานจะต้องทำกันทุกวันเข้าใจไหม ไปตรวจดูว่าคนงานมากรีดยางมากันครบไหม อ๋อเออคนกรีดยางชวนพอตึนตั้งรอยเลื่อน อันนี้คนอ่านกรีดยางคิดว่าชวนยางพอตึนแล่ลิบลิบ ไอ้โรกีปั่นไรไหม ค่ะ ไปตรวจดูว่าคนกรีดยางมากันครบไหมและแต่ละคนกรีดได้กี่แผ่น นะตรวจเช็คมาให้หมดน้องจะให้เงินเขาถูกไงครับ แต่ว่ามั่งนี่ภาคใต้เราน้องเออก้นอย่างตกนัก ชาวสวนก็ไม่นิยมตัดยางกันแต่เพราะว่าก้นตกพอต้นยางมันเปียก อันนี้ พอเรื่องถึงนุกก้นลงซาซาลงมาเร็วเรา ฮ่ายไม่ไหวแล้วเว้ยที่แหกที่หังกันนะ กว่ากันยับอีโอลงมากันเรา แล้วควารายเลยมั่งนี่ใครชุมพรไม่รู้จังหวัดนครมันป้าตังป้าตัง อันนี้ใครจะบดกับเมียไม่ตรงไปตรงมาป้าไว้ ขึ้นตนโดดเอาลูกโดดกับป้าตังไว้ไม่ได้อบตกับป้าตังไว้อย่าพูดมากรีบไปเร็วฝนหนักลงกับกับครับลาคนครับรีบจอเดียวมา เร็วหน่อยน้องฝนตกหนักขึ้นพักบ้านนี้ก่อนมาเร็ว มามาไม่มาคนตกหนักเลยเว้ย ผมเปียกหมดแล้ว ไอ้ตองเออกูตาเสื้อตัวนี้เปียกไอ้มาผักใจไหมใช่อะพอเสื้ออย่างตัวกูเอามาหมดนี่อ๋อแมนนะ เออ สวัสดีค่ะคุณผู้ชายที่มากับสายฝน ไอ้ยัลลักค่ะ ใช่ตอง พอน้องสาววันว่าสวัสดีค่ะคุณผู้ชายที่มากับสายฝน ฝนหยุดตกแรงเม็ดคาดพึดเลยมีมึงแหล่ แสดงเห็นว่าคำพูดเด็กเจ้าเจ้าช่วยช่วยหยุดได้ไหมกระถังขวาคนอืม แล้วน้องสาวนี่สวยจริงมีมึงแหล่ ไอ้บี้ไอ้บี้แหล่ตากูแล้วไอ้บี้ยิ้มมา ไอ้บี้ยิ้มกับกูแล้วเดี๋ยวว่าเหลือด กูถ้าเกณฑ์กูมาถึงกับแล้วนี่ ใครก็เกณฑ์กูกู เนื้อคู่กันแล้ว ก็คงไม่แคล้วจะได้กันไอ้ไร มันคนละรุ่นกันตองกูตบวิวเดี๋ยวกัน ดุกดิกดุกดิก หนังไอ้หนังมั่งอะจ๊ะ ไม่ชมแค่ หนังไอ้หนังหนังมีมารยาทสักนิดจ้ะยิ่งเห็นยิ่งมันได้รัก ขันมึงแต่ลวกเรียกลวกแรกยิ่งมันเหี่ยวทำเพลเออ เออได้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  หนังวางมือเลย <laughs> วางมือ แล้วช่วยจริงน้องเจ้านี่มึงแหละ ปากนิดจมูกหน่อยไอ้ยามันตุกตาหน้ารถเลย ยิ้มกับกูแล้ว โดโดโดอย่างกับเป็ดนะ ว่ากาโด เออสวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีค่ะ บ้านนี้เป็นบ้านใครไม่ทราบครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของท่านเศรษฐีดอลลาร์ค่ะเศรษฐีดอลลาร์ชื่อท่านแปลก ค่ะคือท่านเป็นลูกครึ่งค่ะ จีนครึ่งฝรั่งครึ่ง อ๋อหมู่เรานี่ลูกครึ่งยังคนกันนะใครอะมึงอะไร บาครึ่งกาดุนครึ่งอ๋อ ไอ้มีดกูต้องมูกเหลือดอกของเรา เออแล้วก็วันนี้ท่านเศรษฐีอยู่บ้านไหมครับ เออวันนี้พ่อไม่อยู่บ้านค่ะไปทำบุญนอกบ้านอ๋อ หมายความว่าค่ะ ฉันเป็นลูกสาวคนเดียวของท่านเศรษฐีดอลลาร์ฉันชื่อวาสิทธิ์ค่ะ ชื่อวาสิทธิ์ค่ะ โอ้คุณวาสิทธิ์ ค่ะ ไอ้วีไอ้วี ใช่อะ น้องท่าวันเชียงว่านมันน้ำตาลจุ่มน้ำผึ้งแต่ว่า ว่า ถ้าแต่น้ำตาลพอแต่ต้องเออว่านแทบคอแล้วอย่าจุ่มน้ำผึ้งข้าวเหลานะ ก็เรียกว่าหวานกำลังสอง หวานดับเบิลหวานแย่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  ล็อกแรกไอ้ต้องให้พอเห็นยิ่งมันเลยนมเห็นเหนียว แล้วมันคนละรุนกันต้องให้มึงอย่าไปตามตามเขาเขา เออคุณวาสิทธิ์ครับค่ะ พวกเราขอแนะนำตัวให้คุณรู้จัก ผมชื่อขันแก้วนะน้องชายผมชื่อขันทอง เออผมชื่อยอดทองครับฉันยังไม่ได้ถามครับขอบคุณครับ แหม หนังไอ้หนังก็ได้บัตรชื่อเด็กกันแหละ อืม เออพวกเราเป็นกรรมกรตกงานมาครับ มาจากไกลมาก มาตามแถบแถวถิ่นนี้ผมอยากจะทราบว่าแถวย่านนั้นบ้านนี้ก็มีงานอะไรทำกันเหรอครับ แถวบ้านนี้ก็มีการกรีดยางกันค่ะ คือใช้น้ำยางพาราเลี้ยงชีวิต โอ้ โอ้โหคนงานหลังบ้านเต็มหมดเลยครับ คนงานกรีดยางร้อยกว่าคนค่ะ ยละค่ะ คนงานกรีดยางร้อยว่าคนในท้องมึงคำนวณเลยดิ ว่าทวนยางก็ยังคือตอน ว่าแค่ยี่สิบไปละเออ มันไม่คำนวณได้ปะนั้นเลย มันน่าเป็นนักวิจัย อืม เออคุณวาสิทธิ์ครับ ค่ะ ถ้าหากว่าผมจะถามอะไรคุณสักอย่าง ผมหวังว่าไม่เป็นการรบกวนนะฮะ ถามได้เลยค่ะ คือผมอยากจะถามว่า คนงานในบ้านคุณเนี่ยครับขาดไหมครับ หมายความว่า ครับ พวกเราตกงานมาจากไกลครับ พวกเราทั้งสี่ชีวิตบอกคุณวาสิทธิ์ยังไม่อายเลยฮะ ว่าเป็นคนจนทั้งสี่คนเลยครับ เออสตังค์ไม่ติดกระเป๋าแม้แต่สตังค์แดงเดียวเลยครับ คุณแก้ว คุณเอาอะไรมาพูด ผมพูดเรื่องจริงครับ ถ้าหากไม่เชื่อก็ตรวจค้นดูได้เลย ว่าผมมีเงินติดมาบ้างไหมพวกเรากำลังจะตายครับ ถ้าหากว่ามีตำแหน่งคนงานว่างกรุณาเถอะครับงานหนักก็เอาเบาก็สู้งานโยธาเราก็ทำ เราไม่เลือกไม่เลือกงานหรอกครับ เอ๊ะนายแก้วคนนี้เป็นใครกันนะ พูดจาวาจีก็ไพเราะเพราะพริ้ง หน้าตาหล่อเหลาเอาการ ท่าทางบ่งบอกว่าเป็นคนดีนี่ อืม ไม่น่าจะยากจนเลย หรือว่าเขาเป็นสันติบาลปลอมตัวมาก็ไม่แน่ แต่ถ้าหากว่าเขาก็ไม่จนจริงก็ไม่กล้าท้าทายเราคนก็หรอก แล้วแปลกเนี่ย เวลาเราคุยกับนายแก้วเวลาสบตาเขาเรามีความสุขอย่างซึ้งๆ เราสนใจเขาแล้วเหรอเนี่ย คุณวาสิทธิ์ค่ะอุ๊ย <laughs> ขอโทษค่ะฉันยืนคิดลืมไปค่ะ คิดอะไรเลยครับ กำลังคิดว่าตำแหน่งคนงานมีว่างไหม แล้วพอจะมีหรือเปล่าครับ จะว่ามีก็มีจะว่าไม่มีก็ไม่มีค่ะ อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นนะครับ นะหรือว่าคุณไม่เต็มใจจะรับพวกเราก็ทำงานในบ้านหรือไง ไม่ค่ะเพราะตอนนี้มันเป็นฤดูฝนค่ะทางใต้เนี่ย คนงานก็เต็ม แต่ว่าสิทธิ์ถือว่าคุณมาแล้วไม่ต้องการให้คุณผิดหวัง อ๋อแสดงว่าผมมีวาสนาจะได้ทำงานบ้านคุณใช่ไหมครับ ก็ยังไม่แน่นักหรอก อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นนะครับ คุณวาสิทธิ์ ค่ะ เออดูสายตาของคุณเนี่ยนะ คล้ายๆจะมองอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวผม กำลังมองค้นหาอะไรในตัวผมเหรอครับสงสัยอะไรเหรอครับ ก็แน่จะครับหุ่นของคุณแต่ละร่างเนี่ย บอบบางเหมือนพระเอกลิเก ดูนิ้วมือนิ้วเท้าอย่างกับลำเทียน สารรูปอย่างนี้แหละก็จะมาทำงานบ้านวาสิทธิ์ หมายความว่าไงอ่ะ ก็งานของวาสิทธิ์เป็นงานที่หนักๆค่ะ กลัวคุณทำไม่ได้ ใครบอกคุณน่ะ ฉันเดาเอาเองค่ะงั้นคุณเดาผิด ถ้าเดาผิดก็ขอโทษด้วย เพราะวาสิทธิ์ไม่เคยเดาผู้ชายมาก่อน อีละไงเนี่ย <laughs> เรื่องเรื่องเดากันแล้วไอ้ไร ไอ้พวกนู้นเดากันแล้วด้วย <laughs> ไอ้ไร เดาไอ้ไร แล้วไม่ใช่โกงโกงเดาอืม โกงโกงเดาอันพอมึงเดาแม่มึงอ๋อ ไอ้ไม่ได้กูถังหอมไม่ใจออมนี่ตรงเลยนี่ แล้วมันไม่ความมาปลื้อคำว่าเดา คำว่าเดานี่เป็นคำภาษากลาง ที่นุ่มเจ้าก็ชอบใช้กัน เป็นคำไม่ไม่เพิ่งออกมา แล้วมันตรงกับไทยภาษาไทยบ้านเรา อาฉันจะมุนว่ากูกำมือมาช่องกำ มือหนึ่งกูกำกอนิดมือหนึ่งกำโลอน กว่าในต้องมึงลองเดาที่ว่ามือข้างในคำกูโลอน เพราะนั้นคำว่าเดากับไทยมีความหมายตรงกันแต่ตัวหนังสือไม่เหมือนกัน แล้วมาแต่ไหนคำว่าเดามาจากกรุงเทพนู่นแหละมาทางน้อยมันแค่รถรุ่นมาอย่างแหมม กูว่าก่อให้ต้องเลี้ยวเลยนะครับ เออถ้าสมมุติว่า วาสิทธิ์ต้องการให้คุณเดาใจฉันบ้าง จะให้ผมเดาว่าไงอ่ะ เดาว่าหัวใจฉันเนี่ยชอบพอคุณไหมรับคุณเขาทำงานไหม ลองลองเดาดูสิคะผมกลัวเดาผิดนะฮะถ้าเดาผิดก็เดาใหม่ แต่กลัวผิดอีก ผิดหลักเอาหัวทิ่มตรงด้านไอ้ท้อง มึงอย่าไปซอดกับเขาตาแล้วมันทำไมกูใส่ก็ไปซอย ตอนแรกกูทำช่องว่างไว้กูคิดนั้น ลองเดาดูดิคะเออ ถ้างั้นผมจะลองเดาสักสองข้อนะฮะ ข้อแรกขอเดาว่า ในขณะที่พูดกันอยู่นี้คุณวาสิทธิ์เบื่อขี้หน้าเราเต็มทนแล้วใช่ไหมครับ ยังก็ยังไม่ตอบเดาก็สองต่อ ข้อสองเดาใหม่ว่า ผู้ชายที่มีสารรูปเหมือนอย่างผม เป็นที่เกลียดชังสำหรับคุณใช่ไหมครับ <laughs> เราไม่น่าฟังทั้งสองข้อเลย ไม่ตรงกับความรู้สึกส่วนลึกของหัวใจวาสิทธิ์ค่ะ